ผลไม้ล้นวัดพระพยอมเชิญญาติโยมซื้อผลไม้ตามฤดูกาลจะเอาเงินไปจ่ายค่าไฟ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พระพยอมกัลยาโณ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เปิดเผยกับทีมข่าวไทยนิวส์ว่า ปีนี้ผลไม้ตามฤดูกาลของทางวัดได้มีการปลูกไว้ตั้งแต่ก่อตั้งวัดบนเนื้อที่กว่า 300 ไร่ ปรากฏว่าในปีนี้ผลไม้ออกมามากกว่าปีที่ผ่านๆมา ส่งผลทำให้ผลไม้ล้นวัดอาทิเช่น เงาะ ชมพู่ มังคุด ทุเรียน กระท้อน ฝรั่ง กล้วย โดยเฉพาะมะม่วง ตอนนี้ล้นวัดไปหมดแล้ว อยากเชิญชวนญาติโยมให้เข้ามาเลือกซื้อผลไม้ที่วัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ทางวัดเปิดขายทุกวัน ซึ่งยอดขายบางส่วนจำเป็นต้องนำไปใช้จ่ายในการดูแลคนงานของวัดที่มีมากกว่า 2,000 คน รวมไปถึงใช้จ่ายค่าไฟที่ปัจจุบันพุ่งสูงถึงเดือนละ 200,000 บาท จึงขอเชิญชวนญาติโยมผู้มีจิตศรัทธามาซื้อผลไม้ตามฤดูกาลที่คาดว่าจะยังคงมีผลผลิตเยอะต่อเนื่องจนถึงเดือนมิถุนายนนี้ หรือจนกว่าผลไม้จะหมด สำหรับการเดินทางมาวัดสวนแก้วสามารถนั่ง MRT สายสีม่วง ลงสถานีบางพลูประตูที่ 4 และนั่งรถสองแถวหรือวินมอเตอร์ไซค์ต่อเข้ามาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ